สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้วันเสาร์ที่ 10 ธันวาคม 2565 นะครับ วันนี้เราจะเป็นวัวสำหรับเลี้ยงไร่ทุ่งนะจะเป็นบราห์มันสีแดงๆนะครับตัวผู้แล้วก็มีชุดวัวตัวเมียคู่แม่ลูกด้วยนะครับผม วันนี้จะเปิดราคากันที่คอกของพี่วิทย์ก่อนเลยกี่ตัวนะพี่
7 ตัวครับ
7 ตัวราคาเท่าไหร่ครับ
ยกไว้ตัว 2,800 ครับ 22,800
22,800 ราคาร้องอยู่ 7 ตัว
ราคาร้อง
ดูเอานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดง ไล่มาครับพี่นี่ตัวนี้หัวโล้นตัวนี้ก็หัวโล้น อายุวัวประมาณกี่เดือนนะพี่แบบนี้
บางขวบกว่าบ้างไม่ถึงขวบบ้างครับ
โอ้ครับผมราคาร้องยกกันเลยนะ
ราคายองยก
โยงๆสูงๆอย่างนี้ก็มีนะครับ ส่วนสูงนะครับเดี๋ยววัดให้ดู ประมาณ1.20 เมตรขึ้นไปครับผมชุดนี้1.20 เมตรเซนขึ้นไปนะ นี่ครับของพี่วิทย์ครับ 22,800 ราคาร้องยก7 ตัว
7 ตัวครับ
นี่นะครับ ถ้าแยกแล้วพี่
แยกก็คุยกันได้มีมันรอยเล็กก็มีเนาะคู่
มันรอยเล็กเนาะมัน
40,000 กว่าเลยครับ
มีรอยเล็กรอยโตเนาะ
ครับรอยเล็กรอยโต
นี่นะครับ
คู่ 40,000 กว่า กว่าน้อยกว่ามากครับ
กว่าน้อยกว่ามากก็ว่ากันไปตามตัวตามขนาดนะ
ครับ
ดูเอานะครับเป็นบราห์มันสีแดงครับ น่าเลี้ยงครับของพี่วิทย์นะครับนี่ มาเลยมาเลยสนใจก็มาได้เลยครับ ที่วังประจบนะครับ ซื้อแล้วออกได้เลยครับผม ชุดนี้7 ตัวครับ
ไอ้ลูกนะลู
นี่ข้อของลุงทันนะครับมี9 ตัวเนาะลุงเนาะ
ก เก้าตัวนี่มันมาเงี้ยมาเงี้ยมากันเราวะ
นี่นะครับ อายุวัวประมาณ6 เดือนถามลุงทันแล้วนะอายุวัวประมาณ6 เดือน
เนี่ย ไอ้เอาไปเนี่ย
นี่นะครับสนใจมาดูได้โอ้โหตัวนี้แข้งขาใหญ่ดีจังแต่หูยาวเนาะ
อะไร เข้มไป เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวลุงทันไล่มา มีทั้งเล็กทั้งโต
มันมีข้อเล็กกับข้อน้อยสองตัวนะ
มีเล็กอยู่2 ตัว
ถ้ายกราคาเจ้า
เท่าไหร่ครับ
ลองมันมีเงิน ข้อนตีตัว
ครับ
20,000กว่าน้อยมันก็ลอง 20,500นี่นะที่ยกอะตัวนี้นะ
20,000 กับ 500มีคู่นี้มีนี่เล็ก
เนี่ยตัวเล็กเนี่ย นี่เล็กสุดเนี่ยใกล้ชนุด
1 ตัวเล็กสุด1ตัวสีแดงๆนี่ยาวๆนี่ ตัวนี้สูง1.15
เนี่ย
เมตรโดยประมาณ1.10 เมตร 15นะ
ตัวนุ่นตัวอะไรตัวนุ่นที่อ่อนน้อย
ครับ ครับเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูคู่เล็กนะ
ดูตัวนั้น ดูนั้นตัวไหน
นี่คู่กันนี่
ตัวนั้นจะอ่อนน้อยเล็กก็น้อยคนนี้เล็กก็น้อยเนี่ย
นี่ 9 ตัวมีคู่นี้เล็ก
เล็ก
มีเล็กอยู่2 ตัว
สองตัว
ราคาร้อง 20,000 กับ 500เอา2
ขาล่อง
ตัวนี้ไปด้วย
เอาสองตัวด้วย
2 ตัวนี้ด้วยนะ ถ้า2 ตัวนี้เฉยๆอ่ะ
ถ้าสองตัวนี้จะเอา 39,500ลอง
39,500 ราคาร้อง
ราคาลองนะ
ถ้า2ตัวนี้ทุนน้อยๆนี่ไม่ถึง 40,000นี่
นุ่นก็ลอง ตัว500แล้วลดน้อยหน่อย
อันนี้ก็ร้อง 20,000 กับ 500แต่ลดให้น้อยหน่อย
น้อยหน่อย
ถ้าจะเอา7ตัวนี้เฉพาะที่โตๆเท่าๆกันนี่ก็ได้
เท่ากันนะ พอดีนะดีนะตรงนู้นนะ
ครับ แต่ถ้าเอา9ตัวนี้ ร้อง 20,500 ลดได้เยอะหน่อย
ลดเดียวนิด
<laughs> เอาดูเอานะครับดูเอาไล่ไป
นั่นเดี๋ยวเดินไปนะ
นี่ไล่ไปทีละตัวละตัวนี่นะครับนี่ชุดใหญ่หน่อย
รอนะ นี่
นี่ โตแล้วรอดแล้ว
นั่นแต่ทักนี่นะ
กินดีแล้วอายุดี
ตัวนี้ก็ดีตัวมัดขุมมาตัวนี้ก็ดีนี่
มาไล่มาเลยลุงไล่มาเลย
หนังหนาดี เอาเลี้ยงไปดู
ไปเลี้ยงกันไปนี่นะ
นั่นอ้าว นั่น
นี่นะดูความหล่อของแต่ละตัว
นั่นตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กนั่นตัวเล็ก
อันนี้ตัวเล็กเหรอ
ตัวนี่ตัวเล็ก
นี่เล็กนะ
นี่ตัวล่างเล็ก
อันนี้ก็เล็กนะนี่
นั่นโตนะ
มาเลือกดูของลุงทันนะครับ
ดูดี หมอชุดนี้ดี
ชุดนี้ดีครับเลือกดูของลุงทันนะครับอายุไม่ต้องพูดถึงเลย
อยู่สวยดีมันกำลังรุ่นนี้กำลังดีเลี้ยงเป็นปี
ครับผม
เขาเลี้ยงปีดี
ถ้าเลี้ยงข้ามปีแล้วดีครับแบบนี้นี่
แล้วหนังดีแล้วทุกตัว
ครับ
ไอ้คู่เล็กนี่ก็หนังดีนะเนี่ยตัวนี้ก็หนังดีเนี่ยตัวนี้เล็กเขาน้อยเนี่ยตัวนี้ก็ตัวนี้
นี่นะครับ คู่เล็กนี่ก็หนังดี ครับผม
นี่ก็ตัวนี้เล็กน้อย
ครับ สนใจมาดูนะครับข้อของลุงทันนะครับ
เรามาดูเลย
ข้อวัวตัวเมียนะครับของพี่โหน่งนะนี่เป็นคู่แม่ลูกครับ ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้นะครับลูกตัวที่เท่าไหร่ครับพี่โหน่ง
ประมาณที่3ที่4เนี่ยนะครับโก
ประมาณนี้นะพี่นะนี่วัดแล้วนะครับสูงเมตร30 เซนนะครับสูงเมตร30ลูกตัวผู้ครับผม นี่คือเรียกบามันหรือเรียกไทยใหญ่พี่
มันจะติดไทยใหญ่ค่อนประมาณแล้วมั้งมันมีลึงมีอะไรมั้งมันก็สาย
คอนไปทางบามันเลยเนาะ
ครับ
นี่คู่นี้ลองเท่าไหร่พี่
ลอง 35,000 ครับ
35,000ลูกตัวผู้
ครับ
จัดไปครับ
เป็นราคาลอง
ราคาร้องอยู่ครับสนใจมาติดต่อได้นะ โทรหาพี่โหน่งได้นะครับ นี่นะครับลูกตัวผู้ ดูแม่เขาครับแม่เขาก็ประมาณนี้นะครับโค้งใหญ่ๆครับ 35,000ร้องอยู่ นี่แม่ไปไหนลูกไปด้วย <laughs> ครับผมไปดูต่อครับ
นี่เป็นงัวทองครับโก
<coughs> ท้องกี่ตัวพี่
4 ตัวเลยครับเนี่ย
4ตัวนี้ท้องแน่นอน
ทองแน่นอนครับ
ราคาเท่าไหร่พี่
ราคาลองตัวละ 31,500 ครับ
ครับผมเดี๋ยวไหลมาดูดู
ลองแย่ดูเลยครับ
อย่าดูได้เลยนะ <laughs> ท้องแน่นอนรับประกัน
ทองแน่นอนครับ
คัดมาให้แล้ว
ตัวนี้แหละจะออกก่อนโกครับ
ตัวเนี้ย ตัวนี้ท้องแก่ก็เข่าใช่ไหม
ครับผม
ประมาณกี่เดือนแล้วพี่แบบนี้
ประมาณ5 เดือนจะ6 เดือนอะไรตัวนี้โก
นี่นะ นี่นะครับประมาณ 5-6 เดือนนะครับสำหรับตัวนี้ถ้าตัวนี้ตัวเดียวแล้วพี่
ตัวนี้ตัวเดียวลอง 3,500 ครับ ครับผม
33,500ร้อง ไหลไปดูก่อนนี่นะครับ นี่ก็ท้องเหมือนกัน
ทองครับ
มันงัวมาจากที่เดียวกันหรือคนละที่หรือพี่
คนละที่ครับโก
คนละที่พี่หนงคัดมาให้
ตัวนี้หมา บ่อนฝูงเดียวก็ไม่ลูก
อันนี้มาฝูงเดียวกับคู่แม่ลูกเมื่อกี้
ครับผม
นี่นะ
นี่ก็ทองนี่ก็ประมาณ4 เดือน 5 เดือนแล้วครับเนี่ย
ครับผม แล้ว
ตัวนี้เหมือนกันเนี่ยตัวนี้จะทองแก่นี่ฝูงเดียวกัน
ครับผมคู่นี้เป็นงัวฝูงเดียวกัน
ครับผม
นี่นะ นี่ก็ท้องแก่เหมือนกันนะพี่เนาะ
ครับตัวนี้ก็ทองไหลๆกับไอ้ตัวใหญ่ตะกี้แหละครับ
นี่นะครับ ชัดเจนนะครับชัดเจนนะ
ตัวนี้ทองที่สองเนี่ยโก
ครับผม นี่นะครับอายุก็พอดีพอใช้ได้ 31,504 ตัวนะครับมีตัวนี้
ครับราคายกนะครับราคา
ราคายกนะมีตัวนี้ตัวโตตัวนึง
ครับครับ ตัวโต
รวมไปก็3ตัวไปเลย นี่ครับถ้าแยกก็มาคุยราคากับพี่โหน่งนะ
แยกก็อีกราคาหนึ่ง
นี่นะครับประมาณนี้ครับ
<laughs> มีสีตัวทองทองเนี่ยครับ
มี4ตัวท้องแน่นอน
นี่
นี่ครับ
สะดือดีดีทุกตัวแล้วโกติดดีละงัว
สะดือ ดูตำหนิติเตียนอะไรกันสะดือดีใช้ได้นะครับสะดือดีนะ
ครับ
สนใจก็มาติดต่อมาดูกันนะครับ มาดูของจริงนะครับจะดีครับ มาให้เห็นตัวเห็นตนเลย รถรับจ้างมีพร้อมไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ครับนี่เป็นตัวเมียของพี่โหน่งนะครับ
จุง
ชุดนี้เป็นคู่แม่ลูกนะครับคู่แม่ลูกมีอยู่4คู่เดี๋ยวคู่นี้ก่อนนะคู่นี้นะครับลูกตัวเมียนะกำลังกินนมอยู่เนี่ยลูกเป็นสาวแล้วนะครับ แม่เป็นเขาบี้สักหน่อย แต่รายละเอียดไม่รู้นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่นะครับ ลูกพี่อาร์มลูกพี่อาร์ตไม่อยู่นะครับเป็นของทีมงานม่วงตัวนี้ หัวสาวเนี่ย เป็นลูกของแม่นี้นี่ครับแม่เขาบี้นี่ครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูบามันนะ เดี๋ยวไล่ให้ดูนะ มันมี2คู่นะคุณชุดนี้นะร้องไว้110,000ครับ2คู่นะครับเอาคู่นี้ก่อนแล้วก็อีกคู่นึงลูกสีแดงครับ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวให้ดูครับลูกสีแดงสวยจัง ไปนี่ไปก่อน นี่นะครับ นี่1คู่นะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวล่ำนี่ตัวแดงล่ำนี่เป็นลูกของตัวขาวนี่นะครับเป็นลูกของตัวนี้นะครับ ร้อง110,000นะ แม่นี้นะ ตัวดำไม่เกี่ยวนะตัวดำเป็นสาวใหญ่ครับ นี่ตัวดำสาวใหญ่ตัวนี้ร้อง35,000นะครับสาวใหญ่นะครับเป็นวัวสาว ร้อง35,000นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับคู่นี้นะครับ ตัวสาวนี่นะ ร้อง35,000ไปไล่ไปบนหน่อยอันนี้นี่ดูลูกตัวผู้นี่ลูกของแม่นี้นะครับ สวยจริงๆครับ110,000ครับ4ตัวครับตัวดำไม่เกี่ยวครับ นี่ก็สวยครับ <laughs> สวยจริง ค่อยๆดูกันนะ ค่อยๆตามผมมานะค่อยๆดูนะ นี่ครับลูกนี่ล่ำบึกเลยครับนี่ น่าจะผสมเทียมหลักพันมา นี่นะแม่ละ55,000นี่นะแม่ละ55,000ลูกตัวเมียไป นี่ลูกตัวผู้นี่ลูกนำหน้าแม่ไปแล้วนี่ แม่ละ55,000เหมือนกัน โอ้โหสวยจริงๆครับ ใครสนใจก็โทรหาในอาร์มในอาร์ตนะครับใครมีเบอร์ในอาร์มในอาร์ตก็โทรนะ แต่ลูกมันเชิดสวยจริงมันล่ำจริงแต่มันปาดเปรียวอยู่เนาะ ลูกมันเปรียวจัง นี่ครับดูลูกครับหัวโล้นครับ น่าจะเป็นวัวฝูงวัวชุดเดียวกันนี่แหละ ไป นี่โอ้โห นี่ครับ พยายามให้ดูนะแม่เขาบี้ลูกตัวเมียนะ นี่ครับ สนใจก็มาเลือกมาดูนะครับนี่ ลูกล่ำดีจัง แล้วก็สำหรับ คู่นี้ครับ มีอีก2คู่นะครับ คู่นี้นะครับแม่ใหญ่ๆนี่นะ แม่ที่ยืนอยู่เนี่ยเป็นลูกมันตัวแดงเนี่ยตัวผู้ อึ๊บ มันยังห่วงลูกมันอยู่แล้วมั้งเนาะ นี่นะลูกตัวผู้นะ อึ๊บ เดี๋ยวไล่ลูกมันลุกนะ นี่นะครับ แล้วแม่เนี้ยลูกมันตัวนี้ตัวเหลืองนี่ นี่ครับลูกเกิดใหม่ๆเลยครับลูกตัวผู้ทั้งคู่นะครับ ดูตัวแม่นะ นี่ครับคู่นี้ร้อง 90,000 นะครับแม่ละ 45,000 ร้องไว้ 90,000 บาทนะครับสองคู่แม่ลูกลูกตัวผู้ทั้งคู่ ดูเอานะครับพี่น้องสนใจก็มาติดต่อดูนะครับ มาดูตำหนิติเตียนกันครับว่ามันเป็นแบบไหน มาดูตัวจริงกันนะครับนี่ ก็ ส่วนนี้ก็สวยใช้ได้นะครับ แม่ใหญ่ๆเลยครับ ร้อง 90,000 บาทนะครับคู่นี้ สรุปของทีมงานม่วงมีอยู่4คู่แม่ลูกครับ ทีมงานม่วงมี4คู่แม่ลูก2คู่นี้ร้อง 90,000 2คู่ข้างหลังนั้น ร้อง 110,000 นะครับต่อรองกันได้ครับ ตัวนางสีดำนั้นร้อง 35,000 ครับ สนใจก็มาเลือกมาดูกันนะครับ หรือโทรหาในอาร์มในอาร์ตได้เลยครับผม
มี11ตัว
11 ตัวครับ
เอ้ย 14ตัว
14ครับเพิ่มมาอีก3อีกแล้ว
จ้ะ
คอกนี้ของเจยุ้ยกับเจวิกนะครับ
จ้ะ
ที่เห็นข้างหน้าเราเป็นชุดเล็กเนาะ
จ้ะ
เล็กไหม
ไซส์เล็ก
กี่ตัวครับ
ชุดนี้มี6ตัวค่ะ
ราคา
ตัวละ 16,500
16,500 ครับ
หัวโล้นๆจ้ะ
นี่นะครับมีขาวอยู่ตัวหนึ่ง นี่นะโอ้โห
5ตัว
5 1 2 3 4 5 เอา5ก็5
เออ 5 ตัว
16,500 คูณ 5 เข้าไปเลย
จ้ะ
นะครับราคาร้องอยู่นะต่อได้นะ
จ้ะราคาร้อง
วันนี้หัวโล้นครับหัวโล้นนะครับ
สวยๆ
16,500ครับอายุวัวประมาณเท่าไหร่
ประมาณ6 เดือนค่ะ
6 เดือนนะ
จ้ะ
สูงเมตร 10ครับเมตร 10เมตร 10ขึ้นไปนะครับชุดนี้นะครับ
ได้เสมอก็ดีด้วยชุดนี้มีขาวตัวหนึ่ง
เข้ากันดี มีสีขาวอยู่1ตัว
จ้ะ
นี่ครับ นี่นะคุ้นดีด้วยนะครับนี่ คุ้นดีครับ สูงเมตร 10นะครับเมตร 10ขึ้น สนใจมาเลือกมาชมนะครับของเจ๊ยุ้ยกับเจ๊วิกนะครับ
ไอตัวนี้หนักมาก จ้ะ
ขยับรุ่นมา นี่ตัวละ
ชุดนี้ตัวละ18,500
5ตัว
จ้ะ5 ตัว ชุดนี้ราคาเบา
สูงเมตร 20นะครับสูงเมตร 20อายุดีครับ
หน้าอายุ จ้ะ
ถ้าไม่เน้นสีก็เน้นกำไรนี่นะครับตัวชุดนี้ใช้ได้เลย
จ้ะ อาทิตย์ที่แล้วมีคนมาหางัวขาวเราไม่มีวันอาทิตย์นี้เลยต้องหางัวขาวมา
นัดนี้เลยเอางัวขาวมาบ้าง นี่นะครับไม่ใช่มีแต่วัวแดงอย่างเดียววัวขาวก็มี
จ้ะ
นี่มีหลายชุดให้ท่านเลือกทั้งสีขาวสีแดงเลยชุดนี้
ราคาเบาแต่หน้าอายุ
ครับอายุดีครับ นี่นะครับใครอยากได้ไป ไล่ทุ่งนะใครอยากได้ไปไล่ทุ่งนะ
จ้ะไล่ทุ่งได้สบายเลยอายุดี
พร้อมจะกินแล้วครับแบบนี้นะครับพร้อมกิน อายุประมาณ
ประมาณ7 เดือนค่ะ
7 เดือนขึ้นไปนี่ครับผม ราคาร้องไว้ที่ โอ้โหไม่ถึง
18,500
20,000 อีก
จ้ะไม่ถึง20,000
18,500 ครับ นี่นะครับแล้วก็รุ่นนี้
ชุดนี้มีใหญ่2 ตัว
ใหญ่2เล็ก 2นะเป็นคู่เป็นคู่จัดไปเป็นคู่กันเลย
ขาว จ้ะ ขาวกับแดง ตัวละ20,500
นี่ 21,500
ใช่ค่ะ
สูงเมตร 25ขึ้นครับ 21,500 ยืนบิดขี้เกียจให้เราดูเนี่ย กับแดงริมนี้
แดงตัวนี้กินฟางอยู่นี่ คู่นี้
กับแดงนี่
43,000คู่ใหญ่
คู่ใหญ่
จ้ะ
43,000นี่นะครับคู่นี้นะครับคู่ใหญ่เนี่ยครับ
43,000
43,000ครับเมตร 25ขึ้นนะครับ
จ้ะ
แล้วคู่เล็ก
คู่เล็กไซส์นิมิ มีคู่หนึ่ง
เท่าไหร่ คู่เล็กนี่
24,000 28,000ค่ะตัวละ14,000
ตัวละ 14,000 ต่อรองได้ด้วยนะ
จ้ะ
นี่ 28,500 ครับ โอ้ใจเย็นใจเย็น
แน่
28,500 ครับ คู่กลางนะครับคู่เล็กนี่นะครับ
เอ๊ะหลบ
ตัวละ 14,000 กว่าราคาต่อรอง
28,500ขาวกับแดง
ราคาต่อรองได้ขาวกับแดงครับ
จ้ะ
คู่กลางเนี่ยนะ คู่ใหญ่นี้
อันนี้หลบ เนี่ย
43,000
จ้ะ
43,000
คู่ใหญ่43,000คู่เล็ก 28,500
ครับผม ครับผมสนใจมาดูนะครับ
ไซส์นิมิราคาเบาๆ
แล้ววันจันทร์ไปนู่นอีกไหม ที่นู่นอะสามเงาอะ
เดี๋ยวดูงัวเนี่ยโกถ้ามีตัวก็จะไป
ถ้ามีตัวก็จะไปนะนี่ตลาดเปิดใหม่ที่สามเงานะครับ
ที่แล้วไปขายได้3 ตัว
นัดที่แล้วเขาไปขายได้3นี่ของเจ๊ยุ้ยไปนะครับ วันจันทร์นะครับทุกวันจันทร์ตลาดเปิดใหม่นะที่สามเงานะครับตำบลน่าจะเป็นตำบลวังหมันประมาณนี้นะครับทุกวันจันทร์นะครับถ้ามีวัวเจ๊ยุ้ยก็จะไปนะ โอเคครับผม
คู่ละ45,000จ้า
คู่ละ 45,000 ครับเฉลี่ยเอาหารเอาเองนะครับ
จ้า จ้า
หาคู่มาจับคู่กันไปเลยครับ
ไปลูกไป
โอ้โหแดงๆสวยๆมีนะ
ไป
ตัวละ2โอ้โหนี่แดงดีจัง
ไปไปลูกไป
22,500 ครับแสบตาไหมครับพี่คู่นี้
จ้า 22,500
ตัวละ 22,500 มาจับคู่กันไปนะครับ
จ้า
8ตัวครับชุดนี้ของพี่ขวัญพิษณุโลก
8 ตัวจ้าราคายกรถได้อีก
ถ้ายกอะลดได้อีก
จ้า
นี่มาเลือกเอาครับ
จ้า
บริการนะถ่ายพยาธิ
บริการถ่ายพยาธิพร้อม
ฟรี แทงสะพายฟรีตัวนี้โตๆเนี่ยโตๆกับเพื่อน นี่เอาครับมาเลือกเอาครับ นี่ของพี่ขวัญนะครับอายุดีโย่งๆครับ แดงๆก็มีโอ้โห นี่นะฮะ ตามนี้นะครับพี่น้องสนใจก็มาเลือกมาดูเอานะครับ
จ้า
ตลาดนัดโคกระบือวังประจบวันเสาร์นี้นะครับมาได้เลยครับ
จ้า ขายทุกวันี
ซื้อแล้วม รถรับจ้างพร้อมครับไม่ต้องกลัว
จ้า
มาแต่ตัวและเงินนะครับเงินก็โอนได้อีกแก
เงินก็โอนได้จ้ะ
เงินสดไม่ต้องพกมาโอ้โหตัวนี้สวย เงินสดไม่ต้องพกมาครับโอนได้ครับ นี่นะครับ อย่าลืมติดตามข้อของพี่ขวัญพิษณุโลกนะครับ